สวัสดี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ dara4 u
ความพยายามอะเนาะ สวยไหมคะ ความพยายามอะเนาะ สวยไหมคะ
ไม่แปลกใจเลยจ้าว่าทำไมคู่นี้ถึงมีพรีเซนเตอร์เข้ามาอยู่ตลอดตลอดก็ดูความน่ารักของทั้งคู่สิคะ เวลาแสดงอะไร ก็ดูว่าออกมาเป็นธรรมชาติทั้งหมดเลย แบบนี้จะไม่ให้พรีเซนเตอร์เข้าได้ยังไง ก็ความหวานของทั้งคู่นั้น มันบ่งบอกถึงความเป็นธรรมชาติความรักที่สองคนนั้นมีให้กันและกัน เอ๊ะหวานกันขนาดนี้ รับทรัพย์กันมาขนาดนี้แล้วเมื่อไหร่จะมีข่าวดีนะแอดเชื่อว่าหลายๆ คนก็รอข่าวดีเหมือนแอดใช่ไหมคะ ยังไงก็ขอให้ข่าวดีได้เกิดขึ้นเร็วๆนี้ค่ะ ทุกคนรอแล้วนะคะเวียร์เบลล่า ขอบคุณที่ติดตามรับชม แล้วเจอกัน บาย